สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์แน่นอนว่าอีกหนึ่งคนตัวตบที่เป็นตัวตบหลักนะครับ ที่หลายๆคนกำลังรอดูเธอกลับมาโชว์ฟอร์มอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เธอได้รับบาดเจ็บตอน VNL แล้วก็ต้องพักรักษาตัวกว่า 3 เดือนแล้วนะครับ มาวันนี้แพทย์ประจำทีมก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับ ว่าตอนนี้ทัดดาวสามารถก้มเงย หรือว่ากระโดดตบได้โดยที่ไม่รู้สึกเจ็บแล้ว นี่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยครับ แนนของเรากลับมาแล้ว ก็น่าจะใกล้หาย 100% แล้วครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีคลิปการซ้อมของทัดดาวนะครับ ต้องบอกเลยว่าสามารถตบได้หนักขึ้นได้เร็วและตบได้หนักแรงเหมือนเดิมเลยครับ เรามาดูคลิปนี้กันเลยครับ ขอบคุณคลิปจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ มาดูกันเลยครับ
Ain't no motherfucker in this world could do.